การเลือกสวชุดใหม่และหน้าตาของสวชุดใหม่ออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่า มองมองมองข้ามจากประเด็นเฉพาะหน้านะครับผมว่าก็คงจะทำให้ มีคำถามมากขึ้นว่า ว่าในอนาคตนะครับว่า เรายังควรจะมีสวอยู่อีกหรือไม่ เพื่ออะไรนะครับผมคิดว่ามันต้องกลับมาประเด็นพื้นฐานนะครับคือคือ ผมคิดว่าสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกไม่พอใจหรือว่าผิดหวังกับหน้าตาของสวในชุดใหม่นี้นะครับ ไม่อยากจะให้คิดแต่เพียงประเด็นเฉพาะหน้านะครับซึ่งแน่นอนนี่ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนกันนะครับว่ามีการ ใช้เงินใช้ทองในการได้มาซึ่งสวตามที่มีการกล่าวหากันนะครับมาจริงหรือไม่ก็ต้องเป็นการทำงานหนักของกกต.ซึ่งผมคิดว่าถ้ากกต.ไม่มีผลงานเลยนะครับขณะที่ผู้สมัครหลายท่านยืนยันตรงกันว่ามีการเสนอทรัพย์สินเงินทองในการที่จะให้ไปเข้ากลุ่มเพื่อเลือกสวกันนี้นะครับ อันนี้ก็คงจะ กกต.ก็อาจจะมีปัญหา นะครับในการได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าบอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถ ตรวจสอบอะไรได้เลยเนี่ยก็ก็จะเป็นปัญหาแต่ว่า ผมคิดว่าอยากจะให้สนใจมากกว่าประเด็นเฉพาะหน้าด้วยก็คือว่ามันก็คงจะถึงเวลา นะครับที่ จะต้องตั้งคำถามโตๆว่า ในเมื่อเราพยายามนะครับออกแบบสวแล้วก็หน้าตาก็แบบนี้สุดท้ายเนี่ย ต้องกลับมาว่า เราจะมี วุฒิสภาไว้ทำอะไรนะครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องมีนะครับใช่ไหมดีกว่าดีกว่าตอบไม่ได้แล้วก็ต้องพยายามมาออกแบบกระบวนการได้มาซึ่งสวแบบพิสดารแบบนี้แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อสาธารณะเลยใช่ไหมแต่ถ้าตอบได้ว่ามันยังมีความจำเป็นอยู่ในแง่ของสถาบันทางการเมืองนะครับก็ต้อง ออกแบบการได้มาซึ่งสวให้สอดคล้องกับเป้าหมาย นะครับ ซึ่งวันนี้มันเห็นแล้วล่ะครับว่าความพยายามที่จะหาข้ออ้างว่าต้องมีสวเพื่อเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพ แล้วมันไม่เป็นจริง นะครับจะออกแบบมายังไงก็ไม่เป็นจริง นะครับ